สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ เตรียมดัดหลังลอยแพประยุทธ์ จับตาปรากฏการณ์พรรคร่วมรัฐบาล แห่สละเรือ ประยุทธ์โดดหนีตายแน่ โดยเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม ปี 2564 นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวถึงกรณีที่คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในคลับเฮาส์กลุ่มแคร์ เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยได้ฟันธงว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจะยุบสภาช่วงปลายปีนี้อย่างช้า ไม่เกินเดือนมกราคม และเลือกตั้งช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 65 ว่าแม้การยุบสภาจะเป็นอำนาจของนายก พลเอกประยุทธ์ยืนยันจะทำตามความปรารถนาสูงสุดของชีวิต คือจะไม่ยุบสภา พยายามทุกวิถีทางเพื่อสืบทอดอำนาจให้ยาวนานที่สุด แต่ด้วยสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 รอบด้าน ส่งผลทั้งเศรษฐกิจ สังคม การเมืองนอกสภาในสภา ความเดือดร้อน เสียงร้องไห้ ทั่วทุกหัวระแหงของประเทศ จะกดดันพรรคร่วมรัฐบาลอย่างหนัก จนถึงจุดที่พรรคร่วมรัฐบาลไม่อยากเกาะพลเอกประยุทธ์จนจมลงไปก้นทะเลด้วยกัน ปรากฏการณ์สละเรือ กระโดดหนีตายจะเกิดขึ้น ถึงเวลานั้นแม้พลเอกประยุทธ์จะอยากอยู่ต่อแค่ไหน ก็อยู่ไม่ได้ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยคงไม่บอกว่าพร้อมเลือกตั้ง แต่เราพร้อมดูแลพี่น้องประชาชนในสภาวะวิกฤต เพราะถ้ายิ่งเราบอกว่าพร้อม พลเอกประยุทธ์จะยิ่งไม่อยากเลือกตั้ง สถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ในขณะที่พรรครัฐบาลอาจไม่สามารถลงพื้นที่ได้มากนัก เพราะลงไปประชาชนก็กดดัน สะท้อนผ่านโพลแทบทุกสำนัก ประชาชนต่างเรียกร้องกดดันให้พลเอกประยุทธ์ลาออก 120 วันเปิดประเทศภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สภาพก็อย่างที่เห็น ถ้าตั้งสมมติฐานว่าจะยุบสภา เมื่อสถานการณ์โควิด -19 ดีขึ้นนั้นคงไม่ได้ยุบสภา ตราบที่ยังคงคิดและทำด้วยวิธีการแบบเดิมๆ เป็นไปได้ ยากที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติและประชาชนได้สำเร็จ นายอนุสรณ์กล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ที่พรรคร่วมไม่ถอนตัว เพราะผลประโยชน์มันเยอะ ถ้ามันคิดถึงประชาชน มันคงถอนตัวกันนานแล้วครับ ยิ่งอยู่ก็ยิ่งรวย ความซวยของประชาชน ดูจากผลโหวตที่เหลือความเชื่อมั่นไม่ถึง 2% ก็น่าจะบอกอะไรไกลๆแล้วนะครับ สมควรสละเรือ มันจะอับปังแล้ว อยู่ก็ตาย สละเรือก็ยังมีโอกาสรอดนะ จริงๆนะ เห็นกับตามาแล้วว่า เห็บหมาเวลากินเลือดอิ่มแล้ว มันจะแยกทางกับหมาเอง พรรคไหนทรยศประชาชนครั้งหน้าเอาไป0 คะแนนก็แล้วกัน วันพระไม่ได้มีหนเดียวคอยดู ถ้าข่าวออกมาแบบนี้ไม่รอดแล้วสัญญาเริ่มมาละ รีบๆเลย อวสานพรรคร่วมแน่นอน คนพูดหลายคนแล้วนะ ฉีกหน้ารัฐบาลประยุทธ์ คณบดีเศรษฐศาสตร์ม.รังสิต ฟาดยับ ซัด อายุ 75 ปี ยังไม่เคยเห็นคน คับแค้นรัฐบาลเท่ายุคนี้ ทั้งด้านทั้งทนเหลือเกิน โดยเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2564 รองศาสตราจารย์ดร.ณรงค์ เพชรประเสริฐ ผู้ก่อตั้งและอดีตประธานหลักสูตรเศรษฐศาสตร์การเมือง คณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบัน เป็นคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ได้เขียนข้อความโพสต์ทางเฟซบุ๊กวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลความว่า ผมอายุ 75 ปี ยังไม่เคยเห็นคนแสดงความคับแค้น ชิงรัฐบาล ยุคไหน เท่ายุคนี้มีตั้งแต่เรื่องโควิด เศรษฐกิจ การเมือง ความไม่เป็นธรรม และการเหลิงอำนาจ ผู้แสดงออกมีตั้งแต่เด็ก 7-8 ขวบ จนถึงผู้สูงวัย 70-80 แต่รัฐบาลไม่สะท้านทั้งด้านทั้งทน นอกจากนี้ทางด้านของสส.พรรคเพื่อไทย ซัดประยุทธ์ยับ ถ้าผมบริหารห่วยแบบนี้ลาออกไปนานแล้ว ไม่อยู่ให้คนสาปแช่งหรอก โดยคุณการุณโหสกุล สส.กทม.พรรคเพื่อไทยได้เปิดเผยว่า มาตรการหลายข้อที่รัฐบาลบังคับใช้อยู่ขณะนี้ นอกจากจะไม่สามารถป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดได้แล้ว ยังสร้างความลำบากในการดำรงชีวิตให้กับประชาชนอย่างแสนสาหัส เช่นการลดจำนวนและเวลาให้บริการของรถประจำทาง ยิ่งทำให้คนจำนวนมากต้องไปรวมกลุ่มเพื่อรอรถกันเป็นเวลานาน เมื่อรถมาถึงก็ต้องแย่งกันขึ้นไปแออัด ยัดเยียดบนรถอีก มาตรการห่วยแตกแบบนี้นอกจากจะทำให้คนตัวเล็กประสบความยากลำบากในการเดินทางแล้ว ยังทำให้เพิ่มโอกาสเกิดการแพร่ระบาดได้มากขึ้นอีกด้วย มาตรการที่รัฐบาลออกมาในครั้งนี้ทำให้คนตัวเล็กส่วนใหญ่ทำมาหากินไม่ได้ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าต้องปิดร้าน เพราะไม่มีคนซื้อของตรงกันข้ามกับธุรกิจของเจ้าสัวที่ดีวันดีคืน เพราะไม่มีคู่แข่งจึงต้องตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลไม่มีความจริงใจในการแก้ไขความทุกข์ร้อนของประชาชน ทั้งๆที่มาตรการส่วนใหญ่หากเข้าใจปัญหาและรู้จักผ่อนปรน สามารถเพิ่มช่องทางให้คนตัวเล็กพอทำมาหากินเอาตัวรอดไปได้ แต่เมื่อทำเป็นแค่ชี้นิ้วและสั่งการเหมือนประชาชนเป็นพลทหาร คนตัวเล็กทั้งหลายจึงได้แต่รอวันตาย โดยไม่ได้รับการเหลียวแลจากรัฐแม้แต่น้อย ส่วนมาตรการฉีดวัคซีนให้ประชาชนยิ่งล้มเหลว ทั้งเรื่องของการจัดหาวัคซีนไม่มีคุณภาพ และมีปริมาณไม่เพียงพอกับการให้บริการประชาชน ซ้ำร้ายเรื่องของแผนการฉีดวัคซีน และชนิดของวัคซีนก็สร้างความสับสน จนวันนี้คนไทยไม่รู้แล้วว่าต้องรับวัคซีนอย่างไร กี่เข็มและยี่ห้ออะไรบ้าง มั่วไปหมด ส่วนการตรวจเชิงรุกยิ่งออกทะเล ไม่มีการจัดลำดับความสำคัญ ทำให้ประชาชนต้องไปรอคิว เบียดเสียดยัดเยียดกันเป็นเรือนพันทุกวัน สุ่มเสี่ยงกับการแพร่ระบาดโดยไม่จำเป็น ทั้งหมดนี้ขอประณามพลเอกประยุทธ์ที่ไร้ความสามารถบริหารประเทศบกพร่อง ผิดพลาด ไร้ประสิทธิภาพ ตั้งแต่ยึดอำนาจมา 7 ปี เคยลงมาสัมผัสชีวิตประชาชนหรือไม่ว่าเขาเดือดร้อนกันแค่ไหน ถ้าผมบริหารห่วยแบบนี้รับรอง ลาออกไปนานแล้ว จะไม่หน้าด้านอยู่ให้คนเขาสาปแช่งทุกวันอย่างนี้แน่นอน นายการุณกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น จะไม่ให้แค้นได้ยังไงล่ะ หน้าด้านมาเป็นรัฐบาล มาแบบหน้ากังขาแล้วก็กู้เอากู้เอา กู้แล้วก็ไปลงกองทัพ บริหารเศรษฐกิจก็พัง บริหารจัดการโรคก็เละ แถมยังชอบโชว์โง่ ปากดีอวดเก่งอีก คนเก่งๆบอกเตือนก็ไม่ฟัง เป็นรัฐบาลที่น่ารังเกียจที่สุด เท่าที่ผมเห็นมาแล้ว ไม่มีความเป็นคนเหลืออยู่แล้วรัฐบาลชุดนี้ที่แปลกใจคือ ยังมีคนชอบและกลุ่มรักประยุทธ์ ต้องหลับหูหลับตาขนาดไหน จริงครับ แต่ยอมรับอยู่อย่างหนึ่งคือ ลุงแกเก่งมากที่ไม่มีใครทำอะไรแกได้เลย ด้านสุดทนสุดคนนี้แหละครับ มันคับแค้นใจมากจริงๆ อย่าให้เห็นมาเดินตลาดคนเดียวนะ เห็นด้วยครับ ทำไมไม่ให้คนอื่นทำ ลองดูบ้าง แก่จะตายยังห่วงอำนาจห่วงบารมี ไม่คิดถึงประชาชนระวังจะไม่มีแผ่นดินอยู่ คนด่าเกือบจะทั้งประเทศไม่เห็นมันจะรู้สึกรู้สาอะไรเลย รวมทั้งไอ้พรรคที่อยู่ร่วมรัฐบาลด้วย ไม่เห็นมันจะออกมาช่วยทำอะไร กอดตำแหน่งกันไว้จนแน่น ไม่คิดจะช่วยกัน แก้ไขอยู่แค่รอรับเงินเดือนอย่างเดียว นี่หรือประเทศไทย อายุก็ขนาดนี้แล้วเป็นผมนะ นอนใช้ตังค์ที่บ้าน เลี้ยงหลานสบายใจไม่ต้องมีคนมาด่า หนูก็งงมากๆนะคะ ว่าไม่มีใครทำอะไร คนนี้ได้เลยหรือแม้กระทั่งประชาชนทั้งประเทศยังทำอะไรมันไม่ได้เลย เหนื่อยค่ะเหนื่อย ให้คนที่เขาบริหารเป็นมาบริหารเถอะ รัฐบาลชุดนี้ทำประเทศชิบหายหมดแล้ว เศรษฐกิจก็แย่สุดๆ หากินไปวันๆยังยากเลย ตลาดนัดก็ปิด ตลาดสดก็เทศกิจรอไล่ ขายข้างทางก็โดนเจ้าหน้าที่กรมทางไล่อีก แล้วจะให้ไปทำมาหากินตรงไหน พ่อค้าแม่ค้าจะตายกันหมดแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ